Con vẹt trên thế đó.
ตัวนี้อยู่เครื่องตูนี่คลายลูกนะ
อ่ากระตัก อุบแล้ว ผุผุเด้มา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 กินข้าวกินข้าวทุกคน มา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 
Rang u ya rang u tu plo le ngak tu mon yang rang u tu plang thuk rang thuk ale wat kek phan thuk này là ui.
ระวังลูกปีนู้โลก ที่นี่หมดหมดนี่ ขาดตัวมันอย่าเสียกัน
Lo ác tu lo jet tu mon mà.
เข้า
นี่อ่ะอย่าเสริมอ่ะ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เป็นละงานนะเสีย
พอบักจอบอีเซนเคยเด
เป็น้อุ้มงานนะอี
อ นี่
อู้ยอง
เมืองทีมงานเรา
ว่าเรามีไหนอ่ะคนมาแต่เรื่องงานไม่หน่วยงานได้ไปเราที่
หาอยู่หากินกับเก่ามันนี่นะ
ไหนเรื่องที่ไหน
ไปทางพุ่นเลยทีมงาน บรรยากาศโอ้หลังฝนตก หมอกเต็มเลย
มันโอ้หมดเลย
ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ที่เดียวเนี่ยเลยเชื่อให้เรื่องกว้างไหน
กำลังไปกำลังไปพุ่น
เราเป็นแม่แน่เราต้องเรียนร้อนกูแค่เขาอย่างก็ได้
เป็นมือเตียงเป็นมือเก่งเป็นมือ
เก่งผักเก่งผัก
อย่าราหลงจงตู้ เอ๊ะการขนาดนี้ อย่าราละอุดนี่
นายพรานกำลังเก่งผักไปดิ
ร้านเหลืองสุดท้ายแตงเหลืองเฮ้ย
บรรยากาศ
แตงน้ำมีกระทนเหลืองแตงแม่
แม่มันเมื่อคืนเมื่อคืนก็แต่งสองเกือนการนั่นนี่
มองมือเพื่อนเราเต้นกันคงที่เราชิดหมดการของราชะ ให้น้ำพอเก็บเลยเขารู้
ดังไฟบดติดเลย
เดี๋ยวราละอุดตู้ อุ้ยไม่ลักก็
ฮะ
น้องของอูที่นี่นี่
มันคือคือไปเลยดู
ดักบอบอ่ะจวดเละดูอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็ตักคือเหืองก็ได้ช่างถึงนี่
เกินอะไรวะเออตู้
เฮียคือแกล้งละอุดนี่
อ่าน่ะ
ตา
ละอุดตกที่ละตัวละมั้งนะ
ที่
ดูกุ้งเลยคางมา
ของแท้ของแท้
แทงขาดโลก
กิน
อืม
แกรู้
ไหนอ่ะล่ะดูรังแกไหนก็ทิ้งมือครับแล้ว ละมอง
ว่าบัวบัวแก
ล้างล้างล้างก่อนล้างก่อน นี่ โอ้บุดบุดแล้วฟดแล้วเบิ่งแม่ ปลาหมักเผ็ดคือหลายแท้ เป็นตะกินบ่
cái chú cái lắm cái chú đây lắm tọp mà chứ khi nàyว่าหรอ
ล้อ
มันชบ
ต่อชัดโปรแกรมนี้แล้วนะ
มันนายมันจะ
เมื่อ ทักมา โอ้ย มือเปื้อนแท้
Lắm ôi dạ lạc lên là rất ghê.
แกะง่ายๆเลย บ่ใส่หยังหลายนี่ จุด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  โอ้โห ล่างโกะล่างโกะ เป็นตะกินบ่ทุกคนเบิ่ง อ่าพูน ของแท้พระเอกเด้อเนี่ย ตัวนี้แหละของเสียบนะ
Thì út là cái chiêu rồi nào tôi mà bán khỏe đấy.
Ê, cái một trận ê. Chỉ cái linh bữa ấy nè.
สิบสองโมงนะว่าเลยสิบสองโมงหนึ่งโมง
Cái cái linh bữa là khăn lắm nữa là cụ này.
มันอย่างเนี้ยยังไม่ยอม
โอ๊ยเปลี่ยน อยู่มือถือเด้อ
ทิมนะ
สิบสองโมงหนึ่งโมงนะว่า สามโมงสี่โมงอะ
นี่เกี่ยวกับวัน
สามโมงล้างกูอย่างนี้วันนี้
Ừ hứ. À, là một cái
เอ๊ะอะไรที่ล้างกู สี่คนพอดีกินสำนี้นะ
À, khử là hay là xin là nó xin là thế.
ปากตาที่จะเครือล่ะ
Ta, nãy tôi khơi khơi un vừa khá lệ vừa khá rồi xế.
แล้วมันอยากกินลาม
ชดเหรอ งามเลยมั้ง โอ้สลีวานสลีวาน
Ừ.
แท้
ว้าวคือหลังก็จะซอก
โอ้ยข่อยเปลิปกำโอเยนางอาจารย์ที่โอเย เป็ด ล่างไว้นอกหน้านอกเสื้อเยอะฟรีนี่
โอ้น้องเลาะตือมากหลวง
อ่า ผู้ลบเพื่อนเด้
กับนั่นลวดนี่นะ
มอนเวทเป็นเนล
ตัวนี้อยู่เครื่องตูนี่ ไม้กลูกนะ
อ่าก็ตา อูบร้อนกูบดูนเส้นกลูเส้นอือหรือ
อันที่นายบ่ยองเพื่อนนี่
ซิมเมอร์
เสียทุนเยอะก็ไปมีแมงอย่างนี้
เดี๋ยวเพื่อนอะไร
มันหมูจิ้ง
อืม
โอ้ขุดหนักเพื่อนเร่จะขุดเรื่องของยากเร่
โอ้สับอู น้องเครื่องอะโมเทนผมว่างผมผมมาผมอู พี่มา โตเฟ
นี่มันทุกนะ นี่นะ ไง
สิกับขี่เหมือนน้องเครื่องนั่นแน่นรอเนี่ย
นี่ที่ไหน มาเครื่องคนลกจุ เครื่องก็เครื่องหลังมาเครื่องก็เครื่องโง่จะหลัง มาเครื่องเมื่อนี้เราวัดมุกโอ้โหลมุกก็
ว้าวทุกคนเบิ่งเลย
เราทำมุกเครื่องเอ๊ะแต่
เก่งแบบง่ายๆเลยนี่นะบ้านๆเลย ผุเด้มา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 กินข้าวกินข้าวทุกคน โอ้ย บรรยากาศนี่ก็ หลังฝนตก บรรยากาศหลังฝนตกเนี่ย
มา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 ดู
ตามมา
อ่ามาอุ้มหนักขุดอมมาดิ
ลักลูที่ก็ขาด เฮ้ยมันคือบางแก้วเลยครับ
นี่
มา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 
อู ยารังอูตุปลอละงักตุมันยางรังอูตุปลางทุกรังทุกอะไรวัดเกกพานสุแน่เราโว้ย
ปิดนู้โลก ที่นี่เราเมื่อกี้ ขาตัวมันอย่าเสียกัน
ล้ออักตุปลอเย็ดตุมันเมื่อ
ตาน้องเอ็ดโอมีขุดหมาไว้หรอ
หัวไหน
หลังน้องเอ็ด ดูทง มันเอาไปหมัก
โม่พรุ่นถูโม่นี่ยา
กินทูมาอียามันน่ะจุเรื่องกินทู
ยานั่น จุยาจุยานี่โม่
อันเด้อมาได้กินข้าวได้
ความ
อ้าวกินไว้อย่าแปะละเรากินไปยังนี่
ทุกคนนี้นะ
ลุกเลยเฮ้
ลุกแล้ว
ลักรูทุกคนเบิ่งไหม ผักรูแน่นี่นะ
หลายเว้ย
มันเนื้อกันเจียมล่ะกันเจียม
มากับเจ็ด ทายมากับทายเนี่ยมา Thư làm mình lỡ, thư lỡ.
อืมเพิ่มมันจาม
Cái ông cái ná nó trơn thì nó bớt là áp giá.
อีเปื่อมหลังคือเพื่อนมูลคือเพื่อนมูลเราไปทายโอ้ช่องมาเถอะ
อืม
วานนี่คือก็เซฟมันท้องไปหลักหลัก
nhầm quá vậy à nữa.
อ่าเหมือนนะทิมเออ
Là nhẹ.
เขาจะงับตัวงับเป็นเป็นเสื่องแน่เลยไทย
Nó làm tài sung, nó tài sung. Hãy lo vài cái chụp mùn.
ขามยังตัดอ่ะ
nó còn là xe rất mà nó là xe rất mà nó có lon giờ
Nào nhưng tu.
นะ
arab
Nó con ngáp, thương này này rằng cứ, thằng tu hao thì áp vô. Một ngày. Nó có năm đặt năm nó.
ใจแย่กูใจอ่ะหลัง
Những người sinh khỏe ở ra nhà tu.
Ừ, gọi xin rồi giỏi á, phá rồi.
mà cái gì
Mình mình ơn đấy.
Dạ đó.
mình chả là
Không hả?
mình cái đi
Ừ. Đét ốc nè, mọi người.
thì mà nó nè à cái thằng mà thì
Cái tà thế, nôm.
hả
ตาย
mà
แต่หลังแจ้งแล้วเลือกลงปอง
Cả là mù.
Chuê hề, tôi chuyết này này.
Ừ.
Ừ.
อย่างยังเอ็ดหลักแต่รองรองยัด
ที่นายอุ้ยอะไรนะก็จะมาอีกจุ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 มาคือเมื่อที่จะวิ่งไงเนี่ย เจเมื่อ
ถ้าทีมงานก่อนนายพรานเพิ่นยังไปเบิ่ง
เจนโฟนเมื่อ ว่า
Win của khụt yong lùaมันหัน
หมู่ ทั้งหมด
มันแทงมันเป็นตัวนี้เอ๊ะทาง
กวดเบิ่งห้อยตีนหมู่ทั้งหมด
โอ้ย
กูแล้ว
ยุ
แต่มันมาคือไอ้ขับรถขางมันยำยำมือคือโตคือมือคือยามมาก็ขับรถขาง น้องโตแต่ยามแล้วน้องรถขับรถขางวิ่งมันใจเยคือวิ่งเยที่ไหนแอนพาตุกกันน่ะนะก็ดิ
Muor
เอียร์
Wing pau.
มาเอวเงียบเลียบเลยทีเดียว
ยิ่งเป็นทอไม้เทียมจอมั้ง
ของอาจารย์
เป็นทอไม้ไม้ที่เราสวดแจ้โอ้อะไรอย่างเนี้ย
ไอ้เว้ยเจ๊
Wow. Beda mah.
ที่ว่างๆมาเคยได้อุ้ย พาดว่ามวยแล้วว่าเพื่อนได้คนใช้อยู่
ทายมันสุกก่อน
เดี๋ยวผมพัดมือยิงชั้นลีนหยดขา เอายันนกโอ้
เขาเพื่อนกันไหนซีนท้องวัดกันนะ
ไอ้ยอมต้มเสื่องหนูเหรอ อืม
หมายlà đâu giặc thì anh đi đi ở đây ra
ตายว่านั่ง
con không hoàng có giặc thì mình này
มันนุลีแล้วพี่น้องบ่ไหม
บุรีเบิ่งอ่ะ
มันลุนลี มันลุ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 น
ปลูกธรรมศาสตร์เป็นอย่างนี้นะ
ปวมมาแล้ว ป้ารานี่อุ้ย